วันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต การก่อสร้างสะพานแขวนรถไฟทางคู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาข้ามแม่น้ำแม่กลองโชว์ด้วย <laughs> มารอบนี้เนี่ย ทางมันเปียกนิดนึงนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ มาถึง จุดหมายปลายทาง นะครับ สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแขกรับเชิญพิเศษก็คือ พี่จ่าบอลนั่นเอง
เสื้อสวยด้วยครับวันนี้
<laughs>
<laughs>
โอเคสำหรับวันนี้เราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องเสื้อนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต การก่อสร้างสะพานแขวนรถไฟทางคู่นะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีชื่อเป็นทางการนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็รอพระราชทานชื่ออยู่ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมกับพี่จ่าบอลจะ พาไปสำรวจพร้อมๆกันนะครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่านะ
ไปดิ
โอเค ก็สะพานแขวนอันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีชื่อเป็นทางการนะครับ เท่าที่ผม ถามในกลุ่มมาเขาบอกกำลังรอพระราชทานชื่ออยู่ นะครับ แต่เราก็เรียกสะพานจุฬาลงกรณ์2เนาะ
ผมเรียกสะพานทางคู่ครับ ผมเรียกสะพานทางคู่
สะพานทางคู่นะ
เรียกสะพานจุฬาลงกรณ์เดี๋ยวเขาสับสน
อ๋อแต่เพราะมันมีสะพานหลักสะพานหลักตอนนี้ก็ ครบรอบ รัชกาลที่5เสด็จมาเปิดครบ120ปีแล้วนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวก็จะมีฉลองเหมือนกันแหละนะครับ แต่เดี๋ยววันเวลา
โควิดมาฉลองไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวเราค่อย จัดกันอีกทีนะครับ ถ้าภาพมันสั่นนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า คุณภาพ ของอุปกรณ์เราไม่เอื้ออำนวย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะ เป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็ติดต่อมาทางด้านล่างก็ได้นะครับ <laughs> ใครจะเป็นสปอนเซอร์ขาตั้งกล้อง
ของผมก็ไม่ต่างกันนะครับเนี่ย ต้องใช้ความมั่นของมือ
ใช่ ถ้ามือไม่มั่นก็จบครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาข้ามแม่น้ำแม่กลองโชว์ด้วย หลายๆคนก็น่าจะเห็นจากคลิปที่จ่าบอลไปแล้ว นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญพาไปก่อนนะครับ
โอ้ วันนี้น้ำเชี่ยวนะครับ
<laughs> น้ำเชี่ยวด้วย
ไม่ใช่หน้าฝน
ใช่ เมื่อกี้ก่อนจะมาฝนก็ตกไปแล้วนะครับ ทางก็เปียกอยู่นิดนึง ซึ่งผมไม่แน่ใจ
ให้ผมเดินเหรอ
ใช่
เอาน้ำมั่งดิ
อะไรนะพี่
ให้น้ำมั่งเหรอ
โอ้โห
กาเปล่า
อ่ะวันนี้ผมจะขอเป็น ผู้เสี่ยงชีวิตคนแรกนะครับ ค่ะ ไอรอบที่แล้วที่ผมมานี่ไม่ มันทางมัน ไม่เปียกอย่างนี้นะครับ มันก็เดินได้สบาย แต่ว่า มารอบนี้เนี่ย ทางมันเปียกนิดนึงนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามแกล้งกันบนสะพานด้วยเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ วันนี้งดแกล้ง
โอเคนะ เนี่ย
เพราะข้างล่างมันน่ากลัวจริงๆโอ้น้ำวนแล้ว
ใช่ เนี่ยครับเห็นไหม แม่น้ำ
แม่กลอง
เชี่ยวมากนะครับนี่คือแม่น้ำแม่กลองนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ
โอ้น้ำวน
ซึ่งแม่น้ำแม่กลองเนี่ย
เฮ้ยน้ำ
จุดกำเนิดเริ่มต้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ไหลออกสู่ ทะเลอ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ชื่อแม่น้ำที่ผ่านแต่ละ จังหวัดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างช่วง สมุทรสงครามก็เรียกแม่น้ำแม่กลองช่วงราชบุรีบางคนก็เรียกแม่น้ำราชบุรีก็มี
มีด้วยเหรอ
ครับมี
ไม่เคยได้ยินเลย
<laughs> เนี่ยบางคนก็เรียกแม่น้ำราชบุรีนะครับก็มีเหมือนกัน
นี่ถ้ากาญจนบุรีเรียกแม่น้ำกาญจนบุรีใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับแต่ยังไงก็มีข้อมูลเยอะๆเลยนะครับก็เหมือนกับแม่น้ำท่าจีนนะครับ ช่วงนครปฐมก็เรียกแม่น้ำนครชัยศรี
เออใช่อันนั้น
นะครับ นี่ครับ หรือถ้าผ่านสุพรรณก็เรียกแม่น้ำสุพรรณอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยชื่อของแม่น้ำก็จะแตกต่างกันไปตามท้องที่ที่ผ่านนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมา เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีนะเพราะตอนนี้รถไฟยังไม่มานะครับ โอ้รถไฟมาอีกทีก็
บ่าย
<laughs> บ่ายกว่าแล้วนะครับ
วันนี้เฟนเดอร์ไม่กลัวครับวันนี้ เดินข้ามสบายๆเลย
ใช่ครับมันจะเสียวๆนิดนึงเพราะว่าพื้นมันมีความ มันเปียกด้วยมันจะลื่นนิดนึง
ถ้าอยากทดสอบต้องก้มมองลงไปข้างล่าง
ใครกล้ามองลงไปข้างล่างครับ <laughs> นะครับ เนี่ยอันนี้เราก็มาถึงอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับระเบิดน่าจะจมอยู่ประมาณนู้นนะครับ เนี่ยประมาณกึ่งกลางนี้เลย อ๋อครับ
จะมีทุ่นอยู่
อ๋อเนี่ยประมาณแถวนั้นตรงนู้นก็วัดเกาะนามาทานะครับ
ตรงนี้จะเป็นรถจักร
รถจักรไอ้น้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ
แถวนั้นใต้สะพาน
ครับผม
สะพานธนรัตน์อ่ะรถจักรน้ำอยู่แถวนี้
อ๋อสะพานธนรัตน์นะครับ
ส่วนระเบิดจะอยู่แถวนี้
อ๋อครับผม นี่เราก็มาย้อนประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานรถไฟ ทางคู่อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขอข้ามไปให้ได้ก่อนเพราะว่า ไม่งั้นนี่มันจะอันตรายต่อชีวิตผมเป็นอย่างยิ่งนะครับ <laughs> อันนี้มาเดินไปรอบที่3แล้วนะครับก็ยังกลัวนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เดินข้ามบ่อยๆนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เดินมาถึงอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ ก็ โอเค มาถึง จุดหมายปลายทาง นะครับตอนนี้เราก็ต้องรีบถ่ายเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเดินขึ้นไปบนรางก่อนดีกว่านะ โอเคข้ามมาอีกด้านหนึ่งนะครับเว้ยเว้ยเว้ย ตรงนู้นก็จะเป็น คือทางนี้ก็ไปกรุงเทพนะครับ ส่วน นี่หันกลับไปอีกด้านหนึ่งของสะพานนะครับ ตรงโน้นก็ไปสายใต้ นะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น สะพานแขวนนะครับ ซึ่งด้านนี้ เขายังไม่ได้ ติดตั้งสายเคเบิลนะครับแต่ด้านนู้นที่ผมมาตั้งแต่แรกเนี่ยเขามีการติดตั้งสายเคเบิลเส้นแรกแล้วนะครับ นี่เป็นไงครับพี่จ่าบอลมาวันนี้
คืบหน้าไปเยอะเลยผมไม่ได้มาประมาณ4 เดือนละ
ใช่ นะครับ
มาครั้งสุดท้ายนี่พฤษภาครับ
ใช่เอ๊ะกรกฎาไม่ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวทำคลิปอัปเดตเหมือนกัน
อ๋อ
ไปดูที่ช่องผมได้
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ทางท้ายคลิปแล้วกันนะครับไปติดตามรับชมกันได้ นะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ผมก็อยากเห็นนะครับในฐานะที่เป็นชาวราชบุรีนะครับก็อยากเห็นนะสะพานนี้เสร็จไวๆนะครับ จะได้เป็นแลนด์มาร์คจุดใหม่ของราชบุรีเลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์ค แห่งใหม่ในประเทศไทยด้วยนะเพราะว่า ไม่เคยมี
สะพานรถไฟแขวน
ใช่เพราะว่าไม่เคยมีสะพานรถไฟแขวนที่ไหนเลย นะครับปกติเราก็จะเห็นแต่สะพานรถยนต์ใช่ไหมครับแต่นี่ครับดูครับเป็นสะพานรถไฟนะครับ ถือว่า Amazing มากนะครับ ก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับผมว่าน่าจะใช้เวลา <laughs> น่าจะนานอยู่นะครับ ยังไงทุกคนก็คอยติดตามรับชมด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไปติดตามช่องพี่อะไรครับ
จ่าบอลคนรักรถไฟครับ
ครับผมยังไงก็กดติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทางท้ายคลิปแล้วกัน นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันในช่องพี่จ่าบอลนะครับผมสวัสดีครับ